ผลการปฏิบัติงานของสถานศึกษา เพื่อขอรับรางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านขุนด่าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต สี่ ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยยี่สิบห้า หมู่ที่ หนึ่ง บ้านขุนด่าน ตำบลบ้านดง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น มีเนื้อที่ทั้งหมด สามสิบหก ไร่ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน บริหารงานโดย นายอัศนัยวารีศรี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเอ็ด คน ครูพิเศษ หนึ่ง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน รวมจำนวนบุคลากรทั้งหมด สิบสี่ คน โรงเรียนมีแนวทางการดำเนินงาน และผลการปฏิบัติงานของสถานศึกษา เพื่อรับรางวัล IQA Award ดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และเป้าหมายคุณภาพ บุคลากรทุกฝ่ายของโรงเรียนบ้านขุนด่าน และผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ร่วมกันกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศ เป้าประสงค์ของหน่วยงานต้นสังกัด ปรัชญาของการจัดการศึกษา วัตถุประสงค์ของการจัดตั้งสถานศึกษา และบริบทของสถานศึกษา กำหนดเป้าประสงค์ในการพัฒนาคุณภาพในการจัดการศึกษา สามถึงห้า ปี โดยให้มีความสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และบริบทของโรงเรียน มีการจัดทำคู่มือแนวทางการประเมินตัวชี้วัด เน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายเพื่อให้มีการบรรลุตามมาตรฐานที่วางไว้ และนำผลการประเมินคุณภาพภายในและภายนอกมากำหนดเป้าหมายความสำเร็จในปีการศึกษาถัดไป องค์ประกอบที่ สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน โรงเรียนบ้านขุนด่านมีระบบการบริหารจัดการตามรูปแบบขุนด่านโมเดล สู่การพัฒนาคุณภาพโรงเรียนทั้งระบบ โรงเรียนมีการสื่อสารทั้งการประเมินคุณภาพภายในและภายนอก เพื่อสร้างความตระหนักให้กับบุคลากร และผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย มีความเข้าใจในการจัดการคุณภาพการศึกษา โรงเรียนมีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อให้ครอบคลุมในการจัดสรรพัฒนาทรัพยากรในการสนับสนุนคุณภาพการศึกษา การจัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน การขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา มีการนิเทศ ติดตามและตรวจสอบ การดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการทบทวนงาน มีการใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี อย่างกัลยาณมิตร ในการปฏิบัติงานของบุคลากรอย่างต่อเนื่อง มีการประเมินระดับห้องเรียน มีการจัดการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ Model หรือนวัตกรรมจากห้องเรียน การเรียนแบบร่วมมือ รวมพลัง จัดให้มีกระบวนการพัฒนาร่วมกัน การสังเกตชั้นเรียน และการสะท้อนผลการเรียนรู้ การพัฒนาผลการจัดการเรียนรู้ โดยเริ่มใช้ในปีการศึกษา สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ รวมทั้งการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ ห้องเรียนน่าเรียนรู้ คุณครูสอนดี นักเรียนมีสมรรถนะที่มีการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ภายใต้วงจร พี ดี ซี เอ ส่งผลให้การดำเนินงานของแต่ละฝ่ายอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ สาม กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านขุนด่านภายใต้การดำเนินงานของขุนด่านโมเดล มีการประเมินคุณภาพภายในระดับห้องเรียนตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา มีการประเมินด้วยเครื่องมือที่หลากหลาย เชื่อถือได้ตามบริบทของสถานศึกษาตามกฎกระทรวง การจัดทำเอกสารธุรการชั้นเรียน มีการกรอกในโปรแกรมสำเร็จรูปเพื่อให้ข้อมูลเป็นปัจจุบันง่ายต่อการจัดเก็บ และมีคณะกรรมการประเมินคุณภาพที่ประกอบไปด้วยผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มีการจัดส่งผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาผ่านระบบ อี ซา และสื่อสารกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการเผยแพร่นวัตกรรม กิจกรรมอย่างเป็นสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บเพจของโรงเรียน เพจ Facebook ของโรงเรียน และยังมีการเผยแพร่ผลงานผ่านช่องทาง YouTube ของโรงเรียนอีกด้วย องค์ประกอบที่ สี่ ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาต่อวงวิชาการ โรงเรียนบ้านขุนด่านมีระบบการประกันคุณภาพภายในที่มีประสิทธิภาพก่อให้เกิดประสิทธิผล โรงเรียนบ้านขุนด่าน สามารถสร้างนวัตกรรมที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อวงวิชาการและสังคมอย่างเป็นรูปธรรมจากการประกันคุณภาพภายในโรงเรียน ส่งผลให้เกิดการพัฒนาดังนี้ โรงเรียนบ้านขุนด่านได้รับรางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม กิจกรรมปปชสปทน้อยและปปชสปทชุมชน ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริตประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สาม ปีซ้อน นายอัศนัยวารีศรีได้รับรางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice สำหรับผู้บริหารสถานศึกษา ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริตประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สาม ปีซ้อน โรงเรียนบ้านขุนด่าน เป็นโรงเรียนที่ผ่านการประเมินรับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รุ่นที่ หก รอบที่ สาม ระดับปฐมวัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โรงเรียนบ้านขุนด่าน ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง พศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน การศึกษาปฐมวัย โรงเรียนบ้านขุนด่าน เป็นสถานศึกษาที่มีระบบและกลไก การบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ได้รับรางวัล IQA Award ระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับสพทโรงเรียนบ้านขุนด่าน ได้รับเครื่องหมายโรงเรียนปลอดภัยประกันภัยในสถานศึกษา โดยบริษัทสยามสมายร่วมกับสพทและสพปขอนแก่นเขตสี่โรงเรียนบ้านขุนด่าน ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพ Smart School Award ชนะเลิศระดับดีเยี่ยม สถานศึกษาขนาดกลางตามโครงการห้องเรียนคุณภาพ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นายอัศนัยวารีศรีได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาคุณภาพ Smart School Director Award รองชนะเลิศอันดับที่ หนึ่ง ระดับดีเยี่ยมสถานศึกษาขนาดกลางตามโครงการห้องเรียนคุณภาพ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นางสาวสิรินศรีสุภาครูโรงเรียนบ้านขุนด่านได้รับรางวัลครูคุณภาพ Smart Teacher Award ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ชนะเลิศระดับดีเยี่ยมสถานศึกษาขนาดกลางตามโครงการห้องเรียนคุณภาพ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นางแก้วตาปัญญาใส ครูโรงเรียนบ้านขุนด่านได้รับรางวัลครูคุณภาพ Smart Teacher Award ระดับชั้นอนุบาล สาม รองชนะเลิศอันดับ สอง ระดับดีเยี่ยมสถานศึกษาขนาดกลางตามโครงการห้องเรียนคุณภาพ โรงเรียนบ้านขุนด่านได้รับเกียรติบัตรมีรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษาขุนด่านโมเดล ที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสพท โรงเรียนบ้านขุนด่านได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ในการนำเสนอการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที การประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที และการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ไปใช้วางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสพท โรงเรียนบ้านขุนด่านได้รับโล่รางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม รูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษาที่ประสบความสำเร็จและเป็นแบบอย่างได้ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนบ้านขุนด่าน ได้รับรางวัลการขับเคลื่อนและพัฒนาการนิเทศภายในสถานศึกษา การนิเทศวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ ใช้พื้นที่เป็นฐาน ใช้นวัตกรรมในการขับเคลื่อน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับดีเด่น นักเรียนและคณะครูโรงเรียนบ้านขุนด่าน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดสวดมนต์แปลไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม การแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก การแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ประเภทหญิง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ด้านการบริหารผู้เรียน ด้านการบริหารการจัดการ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนมีทักษะในการอ่าน การคิด การเขียน และการสื่อสารที่กำหนดไว้ในแต่ละช่วงชั้น มีการกำหนดจำแนก แยกแยะ ไตร่ตรอง และการพิจารณาเหตุผลอย่างรอบคอบ โดยใช้เหตุผลในการตัดสินใจ ในการอภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และการแก้ปัญหา ผู้เรียนสามารถรวบรวมความรู้ และมีการเชื่อมโยงองค์ความรู้และประสบการณ์ มาใช้เป็นแนวคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เช่น ใบงาน ชิ้นงาน และการผลิตสื่อ ตำราอย่างสร้างสรรค์และมีคุณภาพ ผู้เรียนบรรลุและมีความก้าวหน้าตามหลักสูตรของสถานศึกษาในด้านต่างๆ กระบวนการทักษะ รวมทั้งมีความก้าวหน้าในการทดสอบระดับชาติ ทั้ง อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ผู้เรียนมีความรู้และเจตคติที่ดี พร้อมที่จะศึกษาในระดับการศึกษาที่สูงขึ้น ผู้เรียนเป็นผู้ที่มีคุณธรรมและจริยธรรม เคารพในกฎกติกา มีค่านิยม และจิตสำนึกตามที่สถานศึกษากำหนด โดยไม่ขัดต่อกฎหมาย และวัฒนธรรมอันดีงาม ผู้เรียนมีความภูมิใจในท้องถิ่น เห็นคุณค่าของความเป็นไทย ร่วมมือร่วมใจในการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี ภูมิปัญญาไทย นักเรียนอยู่บนพื้นฐานการยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล เพศ วัย เชื้อชาติ และศาสนา ภาษา วัฒนธรรม และประเพณี ผู้เรียนมีการรักษาสุขภาพกาย สุขภาพจิต อารมณ์ สังคม และการแสดงออกที่เหมาะสมในแต่ละช่วงวัย รวมทั้งทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม สถานศึกษาสามารถบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาได้อย่างเป็นระบบ สถานศึกษาส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิชาชีพ และจัดให้มีการเรียนรู้ทางวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนางานและการเรียนรู้ของผู้เรียน สถานศึกษาจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก สภาพแวดล้อมทั้งทางสังคมที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ สถานศึกษาจัดระบบการศึกษาที่สอดคล้องกับบริบททางด้านสถานศึกษา จัดกิจกรรมตามมาตรฐานการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดของสถานศึกษา ผ่านกระบวนการคิดการปฏิบัติจริง และการจัดการเรียนรู้เฉพาะกับผู้ที่มีความจำเป็น ผู้เรียนได้ฝึกทักษะการกล้าแสดงออก และการแสดงความคิดเห็น นำความสามารถและผลงานไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ และองค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนบ้านขุนด่าน มีผู้บริหารที่มีภาวะผู้นำ เปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และส่งเสริมให้บุคลากร เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ร่วมกับการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน การส่งเสริมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง มีการเผยแพร่นวัตกรรมในการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการบริหารจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีการจัดการแบ่งหน้าที่ดำเนินการตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด มีการจัดข้อมูลสารสนเทศที่มีประสิทธิภาพเป็นปัจจุบันและเชื่อถือได้ ตลอดจนได้รับความร่วมมือจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ทำให้โรงเรียนบ้านขุนด่าน สามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยดีมาจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านขุนด่าน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ ขอขอบพระคุณครับ